เออ ในความรู้สึกของ เออในความรู้สึกของในนามน้องอะเนาะของพี่แจ๋มอะนะก็เสียดายเพราะว่าพี่เขาเป็นคนเก่ง หลายด้าน ไหนจะเก็บเด็กไหนจะอะไรทำให้เด็กมีความสุขในทุกกิจกรรมทุกๆเรื่อง ก็เสียดายถ้าพี่มีโอกาสได้มาช่วยโรงเรียนก็อยากให้พี่มา ก็ขอขอบคุณพี่ ที่ ทำให้โรงเรียนมีความสุขเด็กมีความสุขครูมีความสุขทุกๆคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ครับ คิดถึงพี่แจ่มนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ ขออวยพรพี่แจ่มนะคะ ก็เกษียณไปก็ขอให้มีความสุขธุรกิจก็รุ่งเรือง แล้วก็อย่าลืมกลับมาหาน้องๆนะคะ รักนะคะ
รวยๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
อ่าครับก็ อ่าในสิ่งที่ที่อยากจะพูดถึงความประทับใจสำหรับ อ่าพี่แจ๋มนะครับพี่ที่น่ารักของอ่าชาวบางโคนะครับก็อายุเป็นเพียงตัวเลขครับพี่แจ๋มอ่าความดีของพี่แจ๋มแล้วก็ความสามารถของพี่แจ๋มก็ยังคงอยู่แล้วด้วยอ่ากับน้องๆเป็นตัวอย่างแก่น้องๆตลอดไปครับ ขอให้มีความสุขครับสุขภาพแข็งแรงครับพี่แจ๋มขอบคุณครับ
ครับก็ก็ขอให้แม่แจ่มนะฮะมีสุขภาพอ่าร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะครับ ก็ถ้าคิดถึงกันก็ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ๋ม คิดถึงนะเวลาถ้าเกิดว่าเกษียณแล้วเนี่ยดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานด้วยกัน แล้วอย่าลืมมา ที่โรงเรียนบ่อยๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ๋มเกษียณสำราญนะคะคุณแม่ ขอให้คุณแม่มีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆค่ะแล้วมาเยี่ยมลูกๆที่โรงเรียนบางโคด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอยินดีกับพี่แจ่มนะคะ พี่สาวของเราที่ได้ร่วมงานกันมาเป็นเวลาหลายปีนะคะ ก็ ขอให้พี่แจ่มสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ คิดถึงน้องๆมาเยี่ยมกันได้ที่โรงเรียนชุมชนวัดบางโคนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Hi, Teacher Jam. I hope you will have a good retirement and uh, good luck in your new endeavors. And I hope thank you for everything and making me feel welcome in this school. Thank you, teacher.
เคารพและคิดถึงนะครับ
สวัสดีค่ะครูปอค่ะ แม่แจ๋มแม่แจ๋มจำหนูได้ไหม <laughs> ล้อเล่นอ่าวันนี้มีโอกาสค่ะคุณโน้ตมาขอให้พูดและกล่าวถึงอะไรถึงแม่แจ๋มหน่อยนะคะ จริงๆอ่ะพูดไม่ค่อยได้นะจริงๆพูดแล้วจะร้องไห้สำหรับแม่แจ๋มนะคะ ความรู้สึกที่มีก็คือ อืม <laughs> เป็นคุณครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีเสมอนะคะ ให้ลูกๆ จริงๆก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะมากนอกจากรักแม่แจ๋มนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เกษียณไปแล้วก็มาช่วยขายสหกรณ์ได้นะคะ น้องๆยังคิดถึงเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๋ม อ่าในนามตัวแทนสายชั้นนะคะ พี่แจ๋มเกษียณไปแล้วก็ขอให้พี่แจ๋มมีความสุขนะคะ แก่อย่างสมวัย แก่อย่างมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถ้าคิดจะทำกิจการอะไรก็ขอให้รวยๆปังๆนะคะ รักเคารพเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ
Uh, Teacher Jam, uh, thank you for your uh, help, everything that uh, you have done for me, for Teacher Darwin, for Teacher Abe, and I wish you uh, good luck for your uh, next career. Bye. See you soon.
ใช้ชีวิตให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ยินดีกับพี่แจ๋มนะคะที่จะได้เกษียณ แล้วนะคะก็ ที่ผ่านมาก็ได้ทำงานร่วมกับพี่แจ๋มนะคะพี่แจ๋มก็เป็นบุคลากรคนหนึ่งที่มีความตั้งใจในการทำงานและเห็นเป็นแบบอย่างที่ดีก็หลังเกษียณก็ขอให้พี่แจ๋มมีความสุขนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ
รักรักนะจุ๊บ รักนะจุ๊บจุ๊บ
สามสี่สามสี่มา
ห้าสามสองหนึ่ง
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอเค
ขอให้พี่แจ่มมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆๆนะคะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ
อ่านะคะก็ อยากจะพูดถึงพี่แจ๋มนะคะ ซึ่งก็ถึงเวลาเกษียณแล้วนะคะ เราก็ได้ทำงานร่วมกันเนาะอยู่ในกลุ่มสาระเดียวกันตั้งแต่ ย้ายมาตอนปี ห้าสี่ นะคะ ก็รู้สึกว่าพี่แจ๋มเป็นคนที่ มีความสามารถนะในโดยเฉพาะในเรื่องของเป็น พิธีกรนะคะในกิจกรรมหรือว่างานต่างๆของโรงเรียนนะคะก็ทำได้ดีมากเลยทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นในวาระที่พี่แจ๋มเนี่ยเกษียณไปแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่แจ๋มมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขในบั้นปลายชีวิตข้างหน้านะคะ เดี๋ยวครูปานี่ก็ไม่นานนะก็จะตามไปด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีนะคะ พี่แจ๋ม
ค่ะก็ขอให้พี่แจ๋มนะคะมีความสุขสำราญเบิกบานใจในบั้นปลายของชีวิตสุขภาพแข็งแรงนะคะ
Hello, Teacher Jam. Okay, good luck to your retirement. Uh, I hope you will enjoy your retirement, and you know that you are my best friend. You are my best friend since I came here in Chumchon Wat Bangko. Since day one, you are very helpful to me, and until now. So I hope you will enjoy and good luck to your new endeavor. And I hope to see you soon. Thank you, and I love you. <laughs> Okay?
ขอให้พี่แจ๋มโชคดีแล้วก็มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
ครับในวาระนี้ มีอะไรจะกล่าวครับให้กับคุณครูแจ๋มนะครับผม
ครับขอให้พี่แจ๋มสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วว่างๆก็แวะกลับมาที่บางโคหาพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะพี่แจม พี่สาวที่น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นพี่สาวที่อยู่ในบุญตลอดเลย อ่าหนูชวนทำบุญอะไรพี่แจมก็ ทำบุญทุกบุญเลยนะคะ ก็ขอให้อานิสงส์แห่งบุญที่พี่แจมได้สั่งสมมาดีแล้ว ให้พี่แจมพี่แจมนะคะเกษียณอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นพี่สาวที่น่ารักของพวกเราชาวบางโคตลอดไปขอบคุณ ทุกๆอย่างที่พี่แจมทำให้กับโรงเรียน แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะ คิดถึงรักตลอดไปค่ะ
ก็ขอให้พี่แจ่มนะครับ พักผ่อน เกษียณอายุแล้วไปเลี้ยงหลานแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการได้แล้ว เที่ยวให้สนุกครับ
อะไรเป็นอะไรครับเนี่ย
เงียบไปยัง
จริงๆ
น้ำลายไหลแล้วน้ำลาย
เอาถือเอาถือ
ต้องพูดถึงใครพูดถึงพี่แจมใช่ไหม ห้า ครับพี่แจมตลอดเวลาห้าปีที่อยู่ด้วยกันมาก็มีความประทับใจ ในการทำงานของพี่แจมนะครับและจะ เอ่อ และจะนำสิ่งที่พี่แจมทำนะครับมาพัฒนาตัวเองนะครับก็คือมาใช้ในการทำกิจกรรมนันทนาการนะครับเพราะว่าจดจำชอบกิจกรรมนันทนาการของพี่แจมทำมากยังไงก็เกษียณเกษมนี้ก็อย่าลืมกลับมาทักทายกันนะครับขอบคุณครับ เอาละขอลอง <laughs> มัน
อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะครับ
ขอบคุณครับ